พอเกิดเหตุการณ์รอบนี้เนี่ยกฎระเบียบที่ทางภาครัฐมีเนี่ยมันช่วยเป็นเสาหลักค้ำยันให้กับโครงสร้างตึกต่างๆเนี่ยปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยนะครับที่ผ่านมากระบวนการขอสร้างอาคารแต่ละที่หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีความยากอยู่แล้วถ้ามันไม่ยากจะพิสูจน์ทราบได้ไงว่ามันปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่มีบทลงโทษกับคนที่ทำไม่ตรงหรือก็เอาผิดกับวิชาชีพต่างๆที่ทำถ้าไม่นับตึกที่มันเกิดเหตุการณ์ที่สร้างไม่เสร็จแล้วถล่มลงมาเนี่ยตึกอื่นค่อนข้างแข็งแรงกรณีตึกถล่มเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยมากส่วนใหญ่ที่เห็นไปตกแต่งต่อเติมเพิ่มเติมจากสิ่งที่เขาดีไซน์ไว้มากกว่าที่จะสร้างแต่แรกแล้วเกิดเขาเรียกข้อผิดพลาด
ครับ พี่อามองอย่างไรครับเนี่ยเรื่องตลาดภาพรวมอะครับ
ตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือซึมมาสักพักแล้วแล้วมาโดนเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องความเชื่อมั่นอีกนะครับผมเชื่อว่าตรงเนี้ยตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันโตพร้อม จี ดี พี บังเอิญหนี้เราก็เต็มแล้วถามอนาคตมองไปเนี่ยมันเห็นอะไรไหมว่า สองถึงสาม ปีข้างหน้าจะดีขึ้นก็ตอบตรงๆต่อให้เป็นคนทำอสังหาริมทรัพย์แล้วกันว่าหนี้ครัวเรือนมันสูง
ครับ
จี ดี พี ไม่โตไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวทุกอย่างเนี่ยคนจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบริโภคในประเทศก็ต้องชะงักงานละเพราะว่าเราเจอเรื่องของภาษีที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งประกาศออกมานะครับเรื่องของที่ทำได้ก็คือเรื่องของ government spending คือรัฐบาลลงทุนเพิ่ม